สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาจะมารีวิว กล่อง กล่องเหรียญค่ะ ที่ได้รับ เข้ามาในวันนี้นะคะ มามาชมพร้อมๆกับป้านากันนะคะว่าในกล่องที่เอ่อ ป้านาลุ้นอยู่นี่คือ กล่องอะไรนะคะอ่ะมี จดหมายรัก ค่ะ เห็นเลยใช่ไหมคะ ในกล่องมีเหรียญค่ะ ในกล่องมีเหรียญ เท่าที่เห็นนะคะ คือสองเหรียญนะคะ มองเห็นด้วยตาเปล่า เอ้ย สองหรือสามอ๋อสองค่ะสองมาชมเหรียญกันนะคะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วเนาะเนี่ยป้านาเคยทิ้งกล่องแล้ว เคยมีของอยู่ใต้กล่องนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ท่านแกะกล่องแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เก็บกล่องไว้ก่อนนะคะ หาของให้ครบก่อน แล้วแล้วค่อยทิ้งนะคะ บางทีหาของไม่ครบ คิดว่าคนฝั่งฝั่งที่ส่งมาส่งมาไม่ครบ แต่ปรากฏว่าติดกล่องทิ้งไปค่ะ เคยเจอนะคะป้านาเคยเจอแล้วค่ะ เจอมากับตัวเองเลยค่ะนะคะ มาชมกันนะคะ ว่าวันนี้ป้านาได้เหรียญอะไรนะคะ ค่อยๆสะกิดกลัวเดี๋ยวไปโดนเนื้อ งานเข้า <laughs> โดนเคยโดนบ่อย นะคะ โอ้โห นี่เลย เหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทที่ระลึกนะคะ เหรียญกระสาบที่ระลึก เหรียญที่มีหน้าเหรียญนี่เหรียญเป็นเหรียญกระสาบนะคะ เหรียญกระสาบที่ระลึก ถ้าเหรียญที่ไม่มีหน้าเหรียญนี่คือจะไม่มีคำว่ากระสาบค่ะ จะมีคำว่าที่ระลึกเฉยๆนะคะ อย่างเช่นพวกทองแดงอ่ะจะเป็นที่ระลึกนะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่มีหน้าเหรียญจะเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายในราคา หน้าเหรียญค่ะสิบบาท คงไม่มีใครไปชำระหรอกเนาะ แต่แต่พูดถึงเขาเขามีมีมูลค่าหน้าเหรียญไงสิบบาท คือเขาเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาเป็นที่ระลึกเฉยๆนะคะ เขาเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนได้ด้วยค่ะ จะพยายามให้ให้ชมกันเห็นชัดๆนะคะป้านัทจะได้ โอเคค่ะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหยิบเหรียญเขาจะได้ไม่สั่น ไม่ต้องถือนะคะ วางไว้กับพื้นนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญที่ได้มาวันนี้นะคะ สภาพดีมากสวยวิ้งนะคะ ไม่มีไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะ สวยมากนะคะไอ้ที่รอยรอยขีดนี่คือรอยที่ตลับนะคะ รอยขีดข่วนคือรอยที่ตลับ ด้วยรูปลักษณ์ของเหรียญนะคะเขาสวยด้วยด้วยและด้วยจำนวนผลิตเขาน้อยค่ะ จึงได้รับความนิยมสูงเป็นที่ต้องการนะคะ แต่ก็ยังเป็นอันดับสองอยู่นะคะ อันดับสองรองจากต้นไม้ค่ะ อันดับหนึ่งคือต้นไม้นะคะ อันดับสองก็คือลูกเสือนะคะ เหรียญนี่เลยค่ะสิบบาทลูกเสือนะคะ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากค่ะ ราคาณปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณห้าร้อยอัพอะค่ะห้าร้อยถึงหกร้อย นะคะ นี่ราคาลงแล้วนะคะ เมื่อก่อน เคย ขึ้นถึงราคาเกิน หนึ่งพัน นะคะ ราคามีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ราคาสูงเกินเกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ เหรียญ กษาปณ์ที่ระลึกนะคะ ที่ระลึก ค่ะ ครบ เจ็ดสิบห้า ปีของการกำเนิดลูกเสือโลก ลูกเสือนี่เหรียญลูกเสือนี่เยอะมากเลยนะคะ เยอะมาก ลูกเสือไทย ลูกเสือภาคพื้นเอเชีย ลูกเสือ ลูกเสือ อะไรอะชุมนุมลูกเสือกำเนิดลูกเสืออะไรเยอะแยะหมดเลยค่ะ ลูกเสือนี่เหรียญเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ เหรียญที่จริงๆถ้าทำคอลเลกชันเฉพาะลูกเสือนี่น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ค่ะ น่าจะเยอะค่ะ เยอะ คอลเลกชันเหรียญกษาปณ์ลูกเสือเนี่ย ถ้าทำเป็นจัดมาเป็นเซตเนาะ เออไว้ว่างๆเดี๋ยวป้านาจะลองจัดดูนะคะ เฉพาะสิบ บาทสองสี สิบบาทสองสีก็น่าจะหลายวาระอยู่นะคะ แล้วสิบบาทนิกเกิล นี่ก็มี มีลูกเสือไทย ลูกเสือโลกก็มีเยอะอยู่ค่ะนะคะ เยอะๆ เดี๋ยวว่างๆจะลองจัดเซตลูกเสือดูนะคะ น่าจะ น่าจะ น่าจะได้ดี น่าจะดีอยู่ น่าจะสวยอยู่ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เหรียญลูกเสือโลกนะคะ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะคะ เป็นตัวติดผลิตน้อยอีกเหรียญหนึ่งนะคะจำนวนผลิตจริงๆนะคะ เขาจะเท่ากับ ปีต้นไม้นะคะจำนวนผลิต หนึ่งแสนเหรียญค่ะจำนวนผลิตเท่ากับเหรียญปีต้นไม้ หนึ่งแสนเหรียญแต่ด้วยเหตุที่ เหรียญปีต้นไม้เขาได้นำไปออกรถโชว์ที่ต่างประเทศ ได้นำไปแจก เป็นของชำร่วยของที่ระลึก กับบรรดาประเทศที่ เข้ามาร่วมงานนะคะ รัฐบาลไทยได้นำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกต้นไม้ไปไปแจกในงานนะคะ เหรียญจึงเหลือไม่ครบหนึ่งแสนนะคะ และไม่ทราบจำนวนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเหรียญต้นไม้จึงค่อนข้างจะหายากมาก ราคาจึงสูง รองมาก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ ลูกเสือจำนวนผลิตจริงๆหนึ่งแสนเหรียญนี่ถือว่าไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ เอ่อถ้านับกับจำนวนนักสะสมเหรียญที่ระลึกนะคะ เกินเกินหนึ่งแสนท่านแน่นอนค่ะ เกินนะคะ เกินหนึ่งแสนท่านแน่นอน และ จะมี กลุ่มที่นำเหรียญ มาจัดชุดนะคะ จัดชุดขายให้ให้ครบ ชุด สิบ บาทจะมีทั้งหมดเท่าไหร่สี่สิบเจ็ด วาระใช่ไหมคะ ค่ะ เขานำมาจัดชุด ทำเป็นแผงให้ครบชุด สำหรับนักสะสมพร้อมที่จะไปสะสมเลยไม่ต้องมาเลือกทีละเหรียญไม่ต้องมาหาให้ลำบากใช่ไหมคะจะมีคนที่ก็จัดเซตให้เลยเรียบร้อยนะคะครบชุดนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญถ้าเอาไปจัดเซตใช่ไหมคะจัดชุด เหรียญที่จำนวนผลิตน้อยเขาก็ต้องมีความต้องการสูงเพราะเขาจะต้อง เหรียญผลิตเยอะก็มีเยอะเกินใช่ไหมคะเหรียญผลิตน้อยก็ ก็ต้องหายากใช่ไหมเพราะใครๆก็ต้องการ เหรียญที่หายากก็ราคาจึงสูงไปตาม ค่ะปกตินะคะ ค่ะวันนี้ป้านาถได้เข้ามาสองเหรียญ ป้านาถมีความภูมิใจมากนะคะที่ป้านาถได้เหรียญตัวติดเหรียญหายากเข้ามาไว้ในเป็นที่ครอบครองอะไรเงี้ยค่ะจะชอบมากจะมีความสุขค่ะ นะคะความสุขของนักสะสมก็จะประมาณนี้นะคะ เอ่อบางทีมีคนขอซื้อก็ไม่ขายหรอกค่ะ เก็บไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ไม่อยากขายอยากเก็บเก็บไว้ชื่นชม ไว้ชื่นชมสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ขายได้นะคะแต่ถ้ามาถึงปุ๊บแบบนี้จะให้ขายนะไม่ขายค่ะไม่ขายชอบด้วยด้วยด้วยส่วนตัวจะชอบมากค่ะเหรียญปีต้นไม้เหรียญลูกเสือ เหรียญอ่า ยี่สิบหอสมุด ค่ะแล้วสิบอ่าหนึ่งบาทก็จะเป็น ดับเบิลยู เอช โอ นะคะหนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ สองบาทก็ไม่เท่าไหร่นะคะสองบาทก็บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่ ห้าบาทก็จะเป็นลูกเสือเหมือนกันลูกเสือแบบนี้เลยนะคะติดทั้งห้าบาทสิบบาทเลยลูกเสือห้าบาทก็จะเป็นลูกเสือสิบบาทก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็ลูกเสือนะคะส่วนยี่สิบบาทก็จะเป็นหอสมุดค่ะตัวติดที่หายากๆนะคะท่านใดมีท่านใด มีก็เก็บไว้ให้ดีนะคะอีกหน่อยป้านาว่ามีอนาคตแน่นอนนะคะเหรียญที่ป้านากล่าวมานะคะ หนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ นะคะตัวติดผลิตน้อยนะคะหนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ ห้าบาทลูกเสือค่ะห้าบาทลูกเสือสิบบาทก็จะมี สิบบาทนิกเกิลเนี่ยนะคะก็จะมีต้นไม้นะคะลูกเสือแปดสิบสี่ย่าค่ะ เราเรียกกันเหรียญเรียกกันย่อๆเนาะเราเรียกแปดสิบสี่ย่านะคะ เหรียญพระชนพรรษาแปดสิบ สี่พรรษาสมเด็จพระศรีนครินทราค่ะนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเหรียญสิบบาทลูกเสือนะคะป้านาถรีวิวให้รับชมนะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ